เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปคุยกันนะครับกับนักวิเคราะห์ของเราคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรมจากเอเชีย พลัสอยู่ในสายนะครับสวัสดีพี่เทิดครับ
ครับ สวัสดีครับ
2 วันที่ผ่านมาปรับตัวลงไปอยู่พอสมควรเลยนะครับวันนี้พอจะฟื้นกลับขึ้นมาได้บ้างกลุ่มสื่อสารเริ่มฟื้นขึ้นมาบ้างแล้วบางตัว
ครับ
เรามองภาพรวมๆของตลาดยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆถ้าโฟกัสไปที่กลุ่มสื่อสารก่อนเนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าหลังจากผ่านเรื่องของการประมูลมาเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
แต่ละค่ายแต่ละบริษัทเนี่ยนะครับก็มีการชี้แจงข้อมูลนะครับแล้วก็ถึงกลยุทธ์ของตัวเองไปข้างหน้านะครับว่า
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่คนกลัวกันคือใบอนุญาตที่แพงแล้วก็การแข่งขันที่มันจะแรงขึ้นเนี่ย
อืม
แต่ละคนแต่ละค่ายมีแนวทางในการแก้ไขปัญหายังไงนะครับแล้วส่วนนักวิเคราะห์เองนะครับก็ได้มีการปรับประมาณการต่างๆเนี่ยให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์แล้วมากขึ้นนะครับซึ่งผลออกมาพอราคาถูกกดลงไปเยอะมากๆเนี่ยนะครับหลังจากปรับประมาณการแล้วเนี่ยถ้าหากว่าบางตัวเนี่ยเห็นยิวที่มันสูงขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีกลุ่มคนบางส่วนนะครับที่ต้องการผลตอบแทนจากเงินปันผลเนี่ยเข้ามาซื้อนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นเพราะว่าการปรับพอร์ตของบางกลุ่มนักลงทุนนะครับอาจจะเป็นนักลงทุนต่างชาติหรือว่าสถาบันเนี่ย
อืม ครับ ครับ อ่าฮะ อืม ครับ ครับ
เมื่อมีการขายออกไปแล้วระดับหนึ่งนะครับมันก็เริ่มที่จะเห็น pressure จากการขายใหม่ๆเนี่ยน้อยลงนะครับเหตุนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้กลุ่มสื่อสารเนี่ยดูดีขึ้นนะครับทีนี้เมื่อกลุ่มสื่อสารดูดีขึ้นเนี่ยนะครับใน
ฮะ อืม
short term เนี่ยมันก็เป็นในส่วนช่วยนะครับทำให้ตัวภาพ
ครับ
SET Index เนี่ยขยับตามขึ้นไปได้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูเรื่องของตัว Weight Index นะครับว่า หุ้นตัวไหนกลุ่มไหนเป็นตัวที่ดันดัชนีขึ้นได้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า3ตัวแรกนะครับ Advance InTouch แล้วก็ ตัว True นะครับมีน้ำหนักในการขับขึ้น
ครับ
Index ขึ้นไปเนี่ยประมาณสัก 4.5 จุดละนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าจะมีส่วนจากตรงนี้เข้าไปนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเรายังไม่คิดว่าลักษณะของตัวหุ้นราคาหุ้นเนี่ยมันจะปรับขึ้นไปซะทีเดียวเลยนะครับโดยที่ไม่ได้มีการปรับฐานอะไรเราคิดว่าน่ายังอยู่ในภาวะที่ผันผวนอยู่สำหรับตัว
อืม ครับ
ICT นะครับ
อืมครับช่วงนี้เราแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างฮะ
ครับก็จริงๆถ้าดูตัวตลาดเปิดมา 2-3 วันแรกเนี่ยถูกกดลงมาค่อนข้างจะแรงนะครับซึ่ง
อืม ครับผม
แรงกดลงมาเนี่ยเรามองว่ามันเป็นเรื่องของ sentiment ที่มาจากปัจจัยภายนอกเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อลองพิจารณาแยกแยะดูนะครับเราก็คิดว่า sentiment พวกนี้เนี่ยยังอาจจะมีส่วนในการที่จะกดดันตลาดได้อยู่นะครับแต่ว่าเมื่อพลิกกลับมาดูอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยในเชิงพื้นฐานของตลาดหุ้นบ้านเราเราประเมินว่าสภาพแวดล้อมการลงทุนในปี
อ่าฮะ ครับ
59 เนี่ย
ครับ
มันน่าจะดูแล้วอยู่ในภาวะที่ดีกว่าปี 58 นะครับเราดูตั้งแต่
อืมครับ
GDP growth นะครับ
ครับ
ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะโตประมาณสัก 2.7 หรือถ้าโชคดีแต่ 3% นะครับแต่ปีนี้เนี่ยส่วนใหญ่มุมมองที่ออกมาแต่ละค่ายเนี่ยนะครับ
ครับ
3.5 ถึง 3.8 เป็นส่วนใหญ่นะครับตัว
ครับ
earning บริษัทจดทะเบียนนะครับปีที่แล้วเนี่ยถ้าตัว net profit นะครับ EPS จะได้ประมาณ 75 แต่ถ้า
อ่าฮะ
norm คือบวกกับรายการพิเศษเข้าไปเนี่ยนะครับอาจจะได้ประมาณ
อืม
93 นะครับส่วนปีนี้เนี่ยเราคาดการ
อืม
EPS นะครับอยู่ที่ประมาณ 94.55 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเทียบกับฐาน
ครับ
75 เนี่ยเราก็คิดว่าเราก็โตขึ้นมา เยอะพอสมควรนะครับแล้วด้วย
ครับ
94.55 ตรงนี้เนี่ยพอเอาตัว index เข้าไปคำนวณนะครับราคาแถวนี้มันให้ค่า PE แค่ประมาณสัก 13.3 เท่าแค่นั้นเองนะครับซึ่งผมมองว่ามันต่ำนะครับเพราะฉะนั้นในภาวะที่ตลาดยังผันผวนแบบนี้นะครับแต่ว่าในเชิง
ครับ
fundamental แล้วเราดูค่อนข้างจะยังแข็งแกร่งอยู่เนี่ยเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะถือเป็นโอกาสนะครับที่นักลงทุนจะหาหุ้นที่พื้นฐานดีๆที่เคยเล็งไว้เนี่ยแล้วก็สะสมเข้าไปนะครับแล้วก็ธีมการลงทุนที่เราใช้หนักๆสำหรับปีนี้เนี่ยเราเชื่อในเรื่องของตัวที่เป็นหุ้นประเภท
ครับ
Domestic Play เป็นหลักครับ
ครับหลายคนกังวลเรื่องของจีนว่าจะเป็นข่าวร้ายใหม่ที่อาจจะมีความรุนแรงอย่างที่เรายังไม่เคยประเมินกันมาก่อนตรงนี้ทางเอเชีย พลัสมองยังไงบ้างเรื่องของจีนครับ
ครับก็ถ้ามองโฟกัสไปที่ตัวหุ้นเลยเนี่ยนะครับถ้ามองตลาดหุ้นจีนนะฮะปีที่แล้วครึ่งปีแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ราคาหุ้นมีการปรับตัวขึ้นไปหลังจากนั้นมีความกังวล
ครับ อืม
108,900 เกี่ยวกับเรื่องตัวการชะลอตัวของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยไหลลงมานะครับทีนี้เราลองไปรวบรวมดูมาตรการต่างๆของจีนที่ออกมาสู่ตลาดเนี่ยนะครับรวบรวมได้ประมาณสักหนึ่งหน้ากระดาษนะครับซึ่งมันมีเยอะเยอะแยะมากมายเลยนะครับและบางทีเนี่ยก็เป็นมาตรการที่ไปทำให้กลไกเนี่ยมันผิดเพี้ยนขึ้นมาในระยะสั้น
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
นะครับแต่พอกลไกพวกนั้นมันหมดอายุลงนะครับอย่างเช่นห้ามผู้ถือหุ้นใหญ่เกิน 5% ขายหุ้น 6 เดือนเนี่ย
ครับ
พอหมดลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เกิด pressure ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ประเด็นเรื่องจีนเนี่ยผมคิดว่าตลาดเรามีการ สร้างความกังวลแล้วก็ดูดซับไปส่วนแล้วในช่วงที่ผ่านๆมานะครับแล้วก็ถ้ามามองกันในเชิงพื้นฐานเนี่ยนะครับถามว่าในส่วนของการส่งออกเนี่ยปีนี้เราคาดหวังมากน้อยแค่ไหนในการที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนทำให้ตัวเศรษฐกิจเราขยับขึ้นไปผมว่าน้ำหนักค่อนข้างจะน้อยนะครับแรงหลักๆที่เราคาดหวังในปีนี้เนี่ยที่เราบอกว่า
อือฮึ อืม ครับ ครับ
GDP โต 3% 3.8 เนี่ยนะครับเราคาดหวังองค์ประกอบจากในประเทศทั้ง consumption นะครับการลงทุนภาครัฐการลงทุนภาคเอกชนเนี่ย3 part นี้เนี่ยเป็นหลักมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น Impact จากความกังวลเรื่องจีนมีไหมกับเศรษฐกิจมีแต่ว่าผมเชื่อว่าน้ำหนักไม่มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้ามองเชิงตลาดหุ้นมันถูกสะท้อนไปในราคาหุ้นระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คงเป็นลักษณะของการมอนิเตอร์และผลกระทบที่ส่งเข้ามาผมเชื่อว่าเป็นเรื่องของเชิงกระแสมากกว่านะครับ
ครับ อืม เรา ให้ไอเดียการลงทุนว่าปีนี้น่าจะลงทุนในหุ้นกลุ่มไหนตัวไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
ครับถ้าเป็นธีมเรื่องdomestic play เนี่ยนะครับผมว่ากลุ่มที่เล่นได้นะครับมันค่อนข้างจะมีอยู่หลายกลุ่มเหมือนกันนะครับอาจจะเริ่มจากกลุ่มทางด้านรับเหมาก่อสร้าง
ครับ ครับ
นะครับซึ่งหุ้นเด่นผมว่าก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับ
CK นะครับเล็กลงมาหน่อยก็เป็น Sifco
ครับ
มี Syntec มี SCPI
อืม
นะครับถัดมาก็จะเป็นกลุ่มพวกวัสดุก่อสร้างนะครับอาจจะเป็นโฟกัสที่ปูนซีเมนต์ไทยนะครับแล้วก็มีพวก
อืม
ธนาคารพาณิชย์นะครับผมก็เชื่อว่าตัวอย่าง K-Bank เนี่ยลงมาเยอะมากแล้วจนกระทั่งราคาตอนนี้ใกล้ๆ
ครับ
book value แล้วเนี่ย
ครับ
เราไม่ค่อยจะเห็นภาพแบบนี้เท่าไหร่ก็น่าสนใจนะครับอาจจะมีกลุ่มท่องเที่ยวนะครับหรือกลุ่มที่มีความเกี่ยวเนื่องนะครับเรื่องการเดินทางก็จะมีหุ้นอย่างเช่นเอราวัณนะครับหรือว่าตัว
อืมอืม ครับ
BA เนี่ยเป็นตัว support นะครับแล้วอาจจะมีหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์
ครับ อ่าฮะ
นะครับที่ได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นอสังหาโดยตรงเนี่ย
ครับ
อย่างพฤกษาก็เป็นตัวที่โดดเด่นขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นทางเลือกการลงทุนผมมองว่ายังมีอยู่ค่อนข้างเยอะครับ
อืม ครับแต่จะลุ้นฟันฟลอเข้ามาก็คงยังไม่ใช่ช่วงนี้มั้งฮะ
fund flow ผมมองว่ายังอาจจะยากอยู่นะครับเราหวังเพียงแค่ว่าแรงขายที่จะมีออกมาเนี่ย
ครับ ให้มันเพลาๆหน่อยหยุดหน่อย <laughs> เออครับ
มันน่าจะเบาลงแล้วน้ำหนักมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับส่วนการไหลกลับเนี่ยยังคงต้องใช้เวลาอยู่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็จึงคงเป็นภาวะที่ต้องเลือกเป็นรายตัว
ใช่ครับ
อืมอืม
ต้อง selective แล้วก็เราก็พยายามเน้นให้เห็นว่าธีมปีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการฟื้นตัวจากภาคเศรษฐกิจภายในประเทศ
อืม
เราก็เลยพยายามเลือกหุ้นประเภทที่เรียกว่าเป็น domestic play ไป
ครับแล้วยังมีหุ้นกลุ่มที่เรายังแนะนำให้เลี่ยงอยู่ไหมฮะ
ครับ ก็จริงๆกลุ่มที่เลี่ยงเนี่ยนะครับเรายังกังวลกับพวก commodity อยู่นะครับที่ชัดๆเลยเนี่ยอย่างเหล็กนะครับเรายังไม่เห็นสัญญาณฟื้นตัวอันนี้หมายถึงเหล็กช่วงต้นน้ำกับกลางน้ำนะครับส่วนพวกที่อยู่ปลายน้ำเนี่ยคงไม่ได้รับผลกระทบอะไรอันนั้นก็ยังลงทุนได้นะครับ
อ่าฮะ ครับ อ่า พวกซื้อมาขายไปไม่เป็นไร อืม
แล้วก็จะเป็นตัวกลุ่มทางด้าน พลังงานหรือว่าตัวพวกน้ำมันทั้งหลายเพราะเราดูว่า
อ่าฮะ
เทรนด์ของตัวพลังงานไม่ว่าจะเป็นตัวถ่านหินหรือว่าราคาน้ำมันเนี่ย
ครับ ครับ
มันยังอยู่ในช่วงเวลาที่ยังไม่ค่อยฟื้นตัวเท่าไหร่
ครับแต่โรงกลั่นจะเกี่ยวไหมครับ
นะครับ โรงกลั่นก็อาจจะดูตามเป็น seasonal ไปนะครับก็บาง seasonal เนี่ยอาจบางช่วงบางไตรมาสอาจจะเห็นค่าการกลั่นเนี่ยขยับสูงขึ้นก็ผมเชื่อว่าสามารถที่จะ trading ได้เป็นรายไตรมาสไปแล้วก็ตอนนี้ถ้าดูในส่วนโรงกลั่นเนี่ยหลายๆบริษัทก็จะมี operation ในส่วนของตัวปิโตรเคมีเนี่ย
อ่าฮะ
ผสมอยู่ในนั้นด้วยนะครับก็พยายามเลือกตัวที่ทำโรงกลั่นแล้วก็มีปิโตรเคมีในสาย
ใช่
olefin เนี่ย
อืม
อยู่ในนั้นด้วยนะครับอย่างเช่น IRPC นะครับหรือว่า
ครับ
GC นะครับพวกนี้ก็ยังดูดีอยู่ครับ
ครับ อืมแต่ถ้าเป็นพลังงานต้นน้ำเลยนี่ก็อาจจะยังระมัดระวังอยู่
ก็ผมว่าชะลอไว้นิดหนึ่งเพราะว่าถ้าหากว่าราคาพลังงานยังไม่มีการขยับขึ้นไปทั้งถ่านหินทั้งน้ำมันเนี่ย
ครับ
ผมว่าราคาหุ้นในส่วนนี้ก็ขยับยากเหมือนกันครับ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับพี่เทิดนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับที่หุ้นปิดบวกขึ้นมานะครับถ้าลองไล่เรียงกันดูหุ้นที่ส่งผลบวกกับดัชนีเป็นหลักเลยความจริงก็มีอยู่ไม่ค่อยกี่ตัวนักเนี่ยนะครับไล่เรียงกันไปตั้งแต่ Advance CPALL InTouch True KBank CPN เป็นต้นนะครับส่วนหุ้นที่กดตลาดในวันนี้ก็จะเป็นตัว SCC เป็น BBL เป็น BLA แบบนี้เป็นต้นด้วยเช่นกันนะครับแต่ภาพของตลาดเนี่ยคือแน่นอนอาจจะยังไม่ได้กลับมาเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนแต่คุณเทิดศักดิ์ก็มองว่าเราสามารถเลือกหุ้นที่จะเข้าไปลงทุนได้หลายตัวตอนนี้ก็น่าสนใจแล้วกลุ่มสื่อสารตอนนี้ก็เริ่มน่าสนใจในแง่ของ เงินปันผลเมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับแต่ที่เรายังไม่ทราบก็คือความสามารถในการจ่ายเงินปันผลของเขาเนี่ยจะลดทอนลงไปมากน้อยแค่ไหนถ้ามีการแข่งขันที่มากยิ่งขึ้นใน ในธุรกิจนี้นะครับแต่กลุ่มแบงก์หรือว่ากลุ่มอื่นๆหลายตัวอย่างที่คุณเทิดศักดิ์บอกเนี่ยก็เริ่มมีความน่าสนใจขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก่อนหน้านี้ครับถ้าดูปีที่แล้วเนี่ยทางเอเชีย พลัสจะเป็นค่ายที่มองตลาดไม่ค่อยดีแล้วก็แนะนำให้ระมัดระวังมาโดยตลอดนะครับแต่ช่วงนี้แหละครับที่ดัชนีสักประมาณ 1,260 จุดเนี่ยเอเชีย พลัสเริ่มกลับคำแนะนำนะครับโดยมองว่าเริ่มน่าสนใจเข้าซื้อบ้างแล้วในบางหลักทรัพย์ในบางกลุ่มธุรกิจนะครับแต่ก็แน่นอนจะไม่ใช่การกระจายซื้อแบบเหวี่ยงแหเหมือนกับหลายๆปีที่ผ่านมาที่พอหุ้นขึ้นก็ขึ้นกันหมดไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนนะครับภาวะตลาดเปลี่ยนไปแล้วทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วเราก็ต้องปรับตัวด้วยเช่นกันอาจจะต้องเลือกหุ้นให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับว่าอะไรเป็นหุ้นที่อยู่ในเทรนด์แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละครับหุ้นที่คนเขามองว่าดีตลาดมองว่าดีราคามันอาจจะไปไกลเราก็ต้องดูในเชิงมูลค่าด้วยนะครับว่าณราคาตรงนั้นเนี่ยมันยังมีโอกาสให้เราอยู่อีกมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวพักกันครู่เดียวคุณผู้ชมกลับมาช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องที่จะมาคุยกันต่อครับ